สวัสดีครับทุกค
Rivers and mountains dance beneath my brush.
น วันนี้ผมมาเล่นหยาน นั่นเองครับ คือผมเพิ่งได้หยานมาจากอีเวนต์นี้นะคะ ก็อยากจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะครับ ผมเล่นไปได้สัก พักหนึ่งผมก็คงรู้แล้วค่ะว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับ ตัวเซตผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แค่มาเล่นเฉยๆ ช่วงนี้กำลังฝึกเล่นอยู่ครับ เห็นพวกมือโปรเขาเล่นกันบ่อยมั่ว
ไม่เห็นกัน
ซึ่งบอกตามตรงว่าจริงๆ ผมรู้สึกว่าหยานเป็นตัวที่ต้องฟาร์มเยอะมากเลยนะครับ ฟาร์มน้อยๆสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อพ่อ
ประมาณเลเวลสิบเอ็ดขึ้นไปครับ หยานจะเก่ง
ค่ะ
ในช่วงแรกยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่พอหลังจากที่หยานเลเวลสิบเอ็ดไปแล้วเขาจะเริ่มเก่ง
อย่างตอน ตอนแรกๆมันคงล้วงได้แต่แบบ carry ที่เลือดน้อยๆแล้วอะครับ
แต่ทีมนี้ ถ้าที่ดูนี้คู่ต่อสู้แล้ว หยานน่าจะยิ้มครับ
หยานน่าจะยิ้มอืม
ไฮยาเตะวีล่า
สตัว
สตวตนาล็อก
ดอซินิตี้
มีซิเนตี้อย่างเดียวตัวเดียวที่ควรระวังที่เหลือนี่หลังหยานล้วงได้หมดเลย
สลับ ใช่ครับ แถมไม่มีแท้งด้วยแต่ทีมเราก็พอกัน
ทีมเราก็ไม่มีแท็ก
มีอลิสมีอลิส
มีอลิสมีอลิสอลิสมาช่วย
ไม่รู้อลิสเขาจะส่ง burst damage หรือจะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน แต่พ่อเป็น carry เดี๋ยวพ่อเป็นลาวิลแล้วพ่อจะเดินกับอลิสอยู่
พ่อเล่นลาว
ใช่
ผมชอบเรียกลาวิวว่าลาว
อืม
เดี๋ยวนะไฮยาเตะมันทำน่ากลัวเลยพ่อเห็นปะ
อืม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 
เนี่ยเห็นปะ อีโมจิน่ากลัว
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่าครับผมจะอัพ skill หนึ่งก่อนนะครับชอบเหนื่อย ฟิง ผมไม่ได้ทำเสียของนะครับคือถ้ากดแล้วเสียมานะก็จริงแต่มันจะได้การโจมตีพิเศษค่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทำให้เกิดการโจมตีแบบพิเศษนะ
To paint more is to see more.
ครับ แรกคือทุกครั้งที่เรากด skill เราจะได้ stack เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง stack นะครับ stack สุดท้ายจะเป็นสีฟ้าถ้าเป็น stack ของ skill หนึ่ง stack สุดท้ายจะกลายเป็นสีเหลืองถ้าเป็น stack ของ skill สองครับ
Now,
ซึ่งถ้า
the others must be creating art on Dream Mountain.
stack ที่เต็มเป็น stack สีฟ้าเนี่ย การโจมตีครั้งต่อไปจะพิเศษขึ้นโดยการจะเป็นเอาดาบทุบแรงๆครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ถ้าการโจมตี stack ครั้งสุดท้ายเป็น stack สีเหลือง จะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเป็นการฟันหนึ่งตัวฟันแล้วก็จะได้กด
A painting is like a window into the painter's mind.
skill สองอีกครั้งครับ เนี่ยครับคือเรื่องการเก็บ stack ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมโชคร้ายโดนเพื่อนแย่งไปโดนเพื่อนแย่ง blue ไป นี่นะครับ ซึ่งจากที่ผมดูมานะครับ หยานนะครับ เน้นการใช้ skill หนึ่งตอนสุดท้ายมากกว่าใช้ skill สองตอนสุดท้ายครับ เนื่องจากว่ามันแรงกว่านั่นเอง แถม stun ด้วย แต่ถ้าเจอศัตรูที่แบบต้องรีบ
A painting is like a window
สู้เร็วถอยเร็วก็
into the painter's mind.
ให้ไป stack สีเหลืองจะดีกว่านะครับ
ได้ยินครับ
ขอบคุณครับ ผมไปฟาร์ม
ระวังนะครับนาหลอกเข้า
สู้กับนาหรอก
ลุยเลย ลุยเลยพ่อมาละ
ใส่ ใส่รวดเร็วทั้งคู่ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Disarm! First blood! You have defeated an enemy!
นาหลอดแล้ว ครับ
Dragon and Slayer have appeared.
เยี่ยมเกือบตายครับ
An enemy has been defeated!
ออกกลับบ้านก่อน
กลับบ้านเลยกลับบ้านก่อนเลย
แต่ตะกี้นี่หยานแผงฤทธิ์เลยอนาคตเจออันติเข้าไป
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ใช่ถูกต้อง
ป้าบ สตันเนี่ยนะครับ ดาร์กแรก
Slayer has been defeated.
เอ้ยอีกฝ่ายได้ดาร์กแล้วรีบไปโฮลี่เลย
No. No! This is not what I want.
ไฮยาเตะอีกฝ่ายมันบ้า มันไปยืนในป้อมเราปล่อยให้ป้อมเรายิง
Executed.
ไฮยาเตะอีกฝ่ายมันฆ่าตัวตาย รีบไปเอาโฮลี่ดราก้อน
An enemy has been defeated.
เถอะครับอีกฝ่ายได้ดาร์กดราก้อนแล้ว
ป่าป่าป่าพ่อคิวก่อน
และ ซิตี้ก็
A painting is like a window
อยู่ตรงนี้เหมือนกัน
into the painter's mind.
ตี้สู้กับวีนอยู่
ไหวเหรอมีวีล่ามานะอีกตัวนะ ข้างหลัง
อืม
ระวังวีล่านะน่ะนะ
ซิงตี้ damage แรงอยู่เหมือนกัน นี่ขอบูนะเด้อ เฮ้ยผมผมวีเอสไฮยาเตะ เอ้ยผมเจอสจวตด้วย
An enemy has been defeated.
เอ้ยผมตาย
An ally has been
ป้อมเลนกลางของเราถูก
หนีหนี
defeated.
โจมตี
You have been defeated.
ไม่ทันหรอก
An enemy has been defeated.
ทำทีมแล้ว ลูก
An ally has been defeated.
เริ่มต้นมันก็เสียเปรียบเลยเหรอเนี่ย
ห้าห้า
Enemy double
เสมอ
แต่อีกฝ่ายได้
kill.
ตัว
มังกร
ใช่ แต่ก็ต้องยอมเพราะว่านั่นอยู่
ฝ่ายมังกรสองตัวไง
เวลาส่งตัวเริ่มแรกเสียเปรียบนิด
It's an entirely new vision.
เดียวไม่เยอะหรอก
ค่ะ แต่หยานผมก็คงต้องไปฟาร์มก่อน
ครับ ก็คิวไปสองสาม assist ทั้งทีมห้าสุดคือทุกครั้งที่พ่อเข้ามีคิว
An enemy
ป้อมเลน
คือ
has been
มังกรของเรา
ผมรู้สึก
defeated.
ถูกโจมตี
ว่า สิ่งที่ผมต้องการจริงๆนะครับ
Dragon has been defeated.
No.
สำหรับหยานก็คือ
No!
skin
This is not what I want.
ครับเพราะหยานผมไม่ชอบ skin นี้ของมันเลย ผมอยากได้ skin ทันจิโร่มาก
เอ้า ปัดกันอีกแล้วเนี่ย
มันฟัดกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยไง
ของ
สลับเลือดสลับเลือด
ไม่ได้หรอกนะ
สลับเลือด สลับเลือดเหรอ อุ๊ยน่ากลัวจุง อุ๊ยน่ากลัวจุงสลับเลือดเหรอจ๊ะเด็กน้อย อ่ะครับ กลับมาฟาร์มอีกรอบ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วพ่อโอ้โหไม่ทัน
An ally has been
A painting is like a
โอเคครับ ผมจะ
defeated.
window
ลงไปจัดการศัตรูดัก
into the painter's mind.
ทางหน่อย มันบังอาจทำลายป้อมเราเราจะ ต้องฆ่า
Your tower has been destroyed.
ไม่ปล่อยให้มันมีตัวตนต่อไป จะถ้าทางจะตบมันไม่ไหวขอแค่ชีวิตรอดก่อน
หนีเถอะหนีเถอะ
เกือบไม่ไหว
Enemy ultimate.
โนซินิตี้ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขามากันเป็นแพ็คคู่เราไปคนเดียวมันโอกาสจัดการยาก
An ally has been defeated.
แหมผมไม่ได้เป็นคนเดียวแค่ไอ้บูบารอนมันชิงถอยก่อนครับ
An ally has been defeated.
บูบารอนมันทิ้งผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไว้ให้สู้กับซินิตี้
อืม
It's an entirely new vision.
ซินิตี้
Your tower has been destroyed.
ซึ่งเพราะฉะนั้น ผมจะไม่ห้าวแล้วครับต่อให้ป้อมจะพังผมก็จะอยู่ใน
เอาให้ถึงสิบเอ็ดก่อนครับ
โอเคเพราะถ้ายังไม่ถึงสิบเอ็ดผมไปช่วยผมก็เป็นตัวถ่วงอยู่ดี
ก็
ใจเย็นๆกว่านี้เดี๋ยวอีด้ามันแย่งแย่งผม
An ally has been defeated.
ก็ ต่างคนต่างฆ่ากัน
An enemy has been defeated.
ถ้า ถ้าไม่ตานี้มันไม่
An enemy has been defeated.
ยอมให้เราหยุดไฟเลยเนี่ย
เขาไม่ยอมให้เราหยุด
Enemy ultimate.
แล้วก็ดูสิทีมเรามีคนหนึ่งเขาแพ้ตลอด
เก็บเราเรียว
ใช่ก็เลยจะโดนแบบว่าเนี่ยอลิสต้องไปช่วยแท็กกลางตลอดเลย
และผมก็ต้องมาสู้กับไอ้นา
Now, the others must be creating art of
หลอดอีกแล้ว
Your tower has been destroyed.
ซึ่งนาหลอดมันก็หนีไปได้
ป้อมเลน Dark ของเรา
ตาม
ใช่เข้าไปครับ
ถูกโจมตี
เฮ้ยทำไมไม่กันป้อมล่ะครับอย่างน้อยคุณไม่ทำอะไรผมก็เคยกันป้อมก็ยังดี
เอ้าผมตายแล้วผมตายแล้วผมโดนห้าตัวเลย
I long
Enemy
โดนให้คน
for the
onslaught.
ห้าทิศ
mountain
ใช่มันมากันเยอะขนาดนั้นออก
and the reunion
แล้วทำไมมันต้องเอาผม
ไปแล้วเท่านั้น
คนเดียวห้าทิศด้วยเนี่ยผมไม่เข้าใจ
with my master.
เพราะว่าถ้า
What? When? When? Where? Why? What? When? Where? Why?
Slayer has been defeated.
มันกลัวผมเกิดงั้นสินะ
ได้แล้ว
ขอเกิดหน่อยไม่ได้ไงจะแจ้งเกิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คนฆ่า
Tower has been destroyed.
แต่เราเรียกทีมเรามันเก่งนะดูดิ
An enemy has been defeated. Double kill.
An entirely new vision.
triple kill แล้ว เนี่ย
อืม
ไม่สิ
แต่ว่าเขาแท็กกันดี
ไม่สิไม่ได้ triple kill เอ
Enemy bloodbath.
double kill ดี
Enemy double kill.
เอตอนเจอไอซินิตี้เนี่ย ค่ะแกไอซินิตี้
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยดาบมันแรงมากพ่อมันมันแรงขนาดนั้นได้อะ
Enemy onslaught. Enemy legendary.
ซินเนตี้มันมีท่าแรงนะ
เดิมทีมันไม่แรงขนาดนั้น นี่
Your tower has been
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
มัน
destroyed.
ก็อยู่บ้านละ
หวดทีเดียวหายเลยอะโคตรอันตรายหวด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ผลเดียวตายเลยแถมไม่ใช่ skill ด้วยตีธรรมดาแล้วนะพ่อ มันต้องเกี่ยวอะไรกับ passive ของซินิ
It's an entirely new vision.
ตี้เนี่ย แต่ ultimate กำลัง cooldown ผมจะพยายามไม่จนกว่าจะเวลสิบเอ็ด
ไม่ไปด้วยกันละครับเขาอยู่กันเยอะเข้าไปก็ตาย
โจมตี ซินเนสเทรีย
อ่ะ
ผมเจอนาคอสมากวน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เขาบอกเลยตอนนี้
Your tower has been destroyed.
หยานอยากเกิด
Shut down!
จะแจ้งเกิดแต่โดนสกัดดาวรุ่ง
เนี่ยนั่นแหละข้างในข้างในนั่นแหละ
An
ป้อมในของเรา
โอ้บาลอน
ally has been
ถูกโจมตี
โบบาลอน
defeated.
ถอยไปถอยโชว์ความสามารถของบาลอนหน่อย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เยี่ยม มากบาลอน อีกนิดเดียวเออเยี่ยมบาลอนน่ารักมาก
Shut down!
แต่โบบาลอนครับบ้านบ้านจะพังครับโบบาลอน
บ้านจะพังเหรอครับ
อ้าวเนี่ยตอนนี้ฝั่งนู้นไป
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
หมดละเดี๋ยวเราจะไปเอา มังกร
ได้ครับ
เมื่อกี้พ่อคิวไปอีก
มังกรอะไรคร
Dragon and Slayer have
ั บ
ดาร์กสิครับตอนนี้เราเสียเปรียบเรื่องป้อม
evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ที่สำคัญที่สุดคือดาร์ก เคลียร์ creep กันครับดัน creep ก่อนดัน creep แล้วไป
ผมว่านาคอสน่าจะไป dark
To paint more
งั้นก็ลุยเลยถ้านา
is to see more.
คอสไป dark แล้วนาคอสอยู่คนเดียว
ผมจะใช้แรงงานนาคอส
อ่าไปเลยลุย
อ้าวไม่มีอะไรเอา dark
นั่นไงเห็นไหมเขาคือ
แต่มันเกิดหมดแล้วครับ
เอาเกิดหมดแล้วก็เต็มตัวออกกัน
เตรียมตัว fight
ฮายาเตะก่อนเลยหนึ่งตัวเก็บหรือจะเอานั่นก่อนตัวไหนก่อน
Impasto!
ตัว
สักตัวผมขอไม่เลือกเลยได้บอก
ได้
ชี
เอา
Now,
วิตตี้มันเดียวๆกับมังกร
the others must be creating art on Dream Mountain.
ข้างหลังวินมาแล้ว
มังกรตายแล้ว
Slayer has been
เราแพ้
ไปไปไป
defeated.
An enemy has been
ฆ่า
ฆ่าให้หมด
defeated.
ป้อม
You have been defeated.
เราไม่ได้มังกรตัวนี้เราก็คิวให้หมดเลยล็อกป้อมกัน
Double kill!
ผมตายแล้ว
สาวน้อยคนเก่ง
เอ้า วินตายได้ไง
มัน ก็เป็นเปิดเข้าไปก่อนคนเดียวไง
อ๋อเปิดเขามังกรโอเคโอเคโอเคมีหน้าล่ะพ่อถึงคิวนั้นได้ง่าย
มันเปิดมังกรแรกกับตัวนั้นไป
โน้ตนะ
นี่นาหรอก
อือหือนาหลอกมา
An ally has been defeated.
นาคอสไม่ใช่นาหรอก นารอนโดนค่ะ
Enemy double kill!
ก็ ไฟกันมาแล้วรอบนึงนาหลอกมาทีหลัง
อีกฝ่ายไม่รู้ทำไมมันเล่นตา hard มันเล่นแบบ hard rock ขนาดนี้ มันเล่นแบบ hard rocker
It's an entirely new vision.
วินวินวินไปทางนี้ดีกว่าลูก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันจะกระหน่ำฆ่านาหรอก
เราเอาถ้างั้นมีอยู่สองตัวมีนี่กับนาหลอก
โจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
พังไปป้อม
ไม่ไหวอะ
You have been defeated.
damage แรงมากทำไม
Your tower has been destroyed.
เอาสิครับอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังมีความหวังอยู่
An ally has been defeated.
ต้องหวังอะไรเนี่ย พ่อแพ้เนี่ยตาย
Your tower has been destroyed.
แต่โบบารอน จะเก็บมันได้ไหมไม่เก็บด้วย
An ally has been defeated.
มันต้องทำ ว่าสิไม่นั่นหรอก
An ally has been defeated.
ยังมีความหวังครับยังมีความหวังแต่ตราบใดที่เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
อลิสเขาไม่ยอมมาแทงให้พ่อ
เดี๋ยวนะ
อลิสเขาเป็นคนแทงอยู่มากกว่าตอนนี้
อลิสเขาไม่ออกแท้งอ ลิสออกสาย
It's an entirely new
เมด
อืม
vision.
An ally has been
แต่เมจก็จบแล้วเพราะว่า
ป้อมในของเรา
defeated.
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ถูกโจมตี
มา อลิส
super creep จะถูก
มาช่วยกั
ปล่อยไปยังเลน
Your tower
นอลิ
กลาง
has been destroyed.
สเลือดเท่าวิน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
กดผนึก คาถาขัดยอด
An ally has been defeated.
เพื่อ เอ้ยซินิตี้ระเบิดเว
ใช่สิ
Enemy double
เอ้ยแล้วมันแล้ว
บ้าน
kill.
ทำไมมันฟื้น
ของเรา
An
ได้
กำลังถูกโจมตี
ally has been defeated.
ก็ไม่รู้
An enemy has been defeated.
เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยว่าทำไมฟื้นฟื้นแล้วเลือดเต็มด้วยนะ
Enemy triple kill.
พ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเซนตี้เดี๋ยวฆ่า
แปลก อืมไม่มีใครเคยเล่นซินิตี้
อ่าแพ้ละ
ว้าแพ้เอาครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเจ็บใจซินิตี้ คือ